โอ้โห ไอ้เหี้ยได้แต่หัวมาไอ้สัตว์เอ้ยตัวหาย หัวขนาดนี้ไม่รู้ตัวขนาดไหนนะครับดูหัว โดน โอมาแม่งปลากัดเลยวะ
พี่ไม่ได้โทรบอกไอโอเหรอ
จบเลย
เสียน้ำเปล่า
เซเว่นใกล้ๆเนี่ยโอ้ โดน โอมาแม่งปลากัดเลยวะ โอแม่งมากับความหมานวะโออะ โอ้โห ไอ้เหี้ยได้แต่หัวมาไอ้สัตว์เอ้ยตัวหาย ไอ้เวน <laughs> ไอ้เหี้ยโดโล่ไปแดกหมดเลยฝากผลงานด้วยนะครับผม ลองทรงvibrationนะครับนี่นะยังเป็นๆอยู่เลยนะครับปลา นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าปลาแดงมันหัวขนาดนี้ไม่รู้ตัวขนาดไหนนะครับดูหัว สี่นิ้วหัว แต่ตัวไม่มีนะครับอืม โอ้ยปวดใจเลย เก็บไป โอ้โดนแย่งซะแล้ว เว้ย